ไปเลยมาลูกมา
เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ
อ๋อมันจะมันจะแข็ง
บรรยากาศสวยงามมากเลยครับ ดูครับนู่นเลย
สวย
สวยๆครับ บรรยากาศสวยๆงามๆเลยครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สวยมากมากเลยครับ
มันรอมีอ่ะ
เอาแค่ประตูแดง
สวยงามมากเลยครับ ดอกไม้ก็หลายสีครับ อยู่อันนี้อยู่เขาค้อนะครับ วันนี้มาเที่ยวเขาค้อกันครับ ดูนะครับนู่นนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ว่างๆมามาเที่ยวกันนะครับ สวยงามเลยครับ
เมื่อกี้มันยังงับอยู่แล้ว
โอ้ยคนนี้
โอ้โหไม่สวยหรอกนู่นถ่ายเล็กๆนู่นข้างบน
น้องไงน้องไง
เอาให้ถ่ายให้ตะเนี่ยจับดอกไม้อย่างเงี้ยเอามาใส่ไปเลย
น้องไง
ใส่หมวก
เอาถ่ายกลุ่มไปถ่ายวิดีโอเลย
เอากระเป๋าแม่มันลูก
แล้วเด็กอุ้มให้มา
แล้วน้องไอ้อ้วกอีกเปล่า น้องอ้วกอยู่ไหน
ทำไมอะป๊าป๊าขับนิ่มเหรอ
โอ้เดี๋ยวขึ้นเขาอีก
มานั่ง นั่งนั่งรถนายเอกดีกว่านายเอกไม่มีอ้วกเลยนะ
แล้วแล้วมีใครที่นั่งรถน้าเอกเวียนหัว
ไม่มีเลย
ไม่มีป๊าป๊า
เลย
ไม่มี
ใครเวียนหัวรถน้าเอก
ป๊าจะ ไม่มีเลยไอ้
ไม่มี
ยายเวียนหัวไหม
อ้วนไอ้ทำไม
ไออุ่นบอกว่าไออุ่นต้องออกมาหน่อยนึงนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวกันหมวกใส่หมวกไหม เรื่องนี้เจ็มดี
ระวังหลาน
นี่ก่อนนะ หนึ่งสองสาม
อันหนูหนูจะบินเหรอ
จะบินแล้ว
บินบิน
เอาวินวินวินยิ้มเลยแจ่มใสแจ่มใส
บินหนูจะบินแล้วเหรอ จะบินไปไหนนะบิน
เอาพ่อเข้าไปเร็วพ่อเข้าไปฝั่งนี้เร็ว
เอาเอาเร็ว
ถ่าย พ่อก็ถ่าย
ถ่ายอ่ะจิ๊กจิ๊กอาตาถ่ายแล้วยิ้มสวยๆ
มาทำสวยๆไอ้ไขว่ห้างหน่อยลูก แม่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 ถอยดิแม่ถ้างั้น
ถอยไปไหน
แม่เดินไปข้ามไปฝั่งนู้นปะ
มันข้ามได้ที่ไหน
จะได้ข้ามไปหาไง
เดินไปทะลุนู่นเลยตา
น้องไอ้น้องไอ้อันนี้เดินไปไม่ได้มันติดอยู่นู่น
ตรงเนี้ยสวย ให้ยายถ่ายด้วยไงตรงนั้นน่ะ ไม่เห็นบอลลูนไง
อายุจะลื่นพัด
อ่ะ หันหน้ามา อ่ะหนึ่งสอง สาม แม่ไม่ต้องย่อแม่ยืนเลยได้เลยนั่นแหละ หนึ่งไอ้ไอ้นั่งดีๆเดี๋ยวอ้วน
นั่งสวยๆนั่งขยุบยืด
นั่งยืดๆแล้วก็ไขว่ห้างเท่ๆอะไรเงี้ย
ยืดขึ้น เออคอยห้างสวยๆ
ใส่หมวกก็จะยิ่งสวยหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เจ็บอันนี้
ให้อีกรูปนึงอ่ะ
ยายถ่ายยาย
เอาบรรยากาศมาฝากครับ
ไอ้อุ่นมานั่งให้เองว่า
ไร่นี้ก็จะอยู่เขาค้อนะครับ
ไอ้อุ่นบอกต้องมีค่าจ้างก่อน
สวยมากเลยครับ
น้องจะเอาค่าจ้าง
สวยมากเลย เอาบรรยากาศมาฝากนะครับ
โอเคไหมคะพี่เอ๋
นี่ก็สวยมากๆเลยครับ อยู่เขาค้อ ไร่อะไรนะทีนี้ ลืมละ
ไฮเดรนเยียคาเฟ่เขาค้อ
ไฮดินเยียนะครับ ที่นี่ไทยดินเยียคาเฟ่เขาค้อ ไทยดินเยีย
ทำไมไม่หัน
นี่ก็ไทยดินเยียนะครับ คาเฟ่เขาค้อนะครับ สวยมากๆนะครับ
เดี๋ยวลงไปจะไปถ่ายในป่าอย่างนั้น
อืม
เราไม่น่าทำไมเราไม่ไปนั่งในกลางต้นไม้
สวยมากเลยครับ
สวยไหม ไม่เห็นดอกไม้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเราไปลงไปถ่าย ถ่ายหันหน้าหน้ากล้องขึ้นมาทางนี้จะสวย
เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยจะขึ้นไป
อย่าง
ได้เถอะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
ถ่ายมาสิตาถ่ายเขาขึ้น